ครับ
นะครับ
เอาละครับและนั่นก็คือเรื่องราวของอาจารย์ทัศวงนะครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ คุณณัฐพงศ์เคยเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับเคยมีปัญหาไซนัสอักเสบ
ครับผม
แล้วก็มีผื่นแพ้ผิวหนัง
ครับ
อันไหนรุนแรงกว่าครับ
ทีแรกนี่ที่เข้ามาทีแรกนี่เป็นไซนัสอยู่
อืม ครับ
นะฮะ ก็เท้าความนิดนึงนะฮะคุณต้นคือปกติแล้วเนี่ย
อืม
ผมมีครอบครัวใช่ไหมฮะแต่งงานแล้วครับแล้วก็มีบุตรนะฮะสาเหตุของไซนัสเนี่ยคือปกติเป็นคนร่างกายปกติดีอยู่แล้วแข็งแรงปกติดีอยู่แล้วแล้วก็สาเหตุของไซนัสเนี่ยคือครอบครัวเราเนี่ยเป็นครอบครัวคนไทยนะฮะก็เราก็นอนร่วมกันทั้งลูกทั้งภรรยาแล้วก็ตัวเรา
ครับ อ่า อ่า
ก็คือภรรยาเองเนี่ย เขาก็เจ็บ เป็นป่วยเหมือนเขาเป็นต่อมทอนซิลนะแล้วก็เป็นไมเกรนนะ
อืม อืม
พอคือพอคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าลูกชายเนี่ย
ครับ
ก็ปรากฏว่าติด เป็นต่อมทอนซิลอักเสบเหมือนกันแล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วย
อืม
ซึ่งทำให้ครอบครัวของเราเนี่ย ทั้งสามคนเนี่ยก็สลับกันไม่สบาย นะฮะ
อืม
ก็คือพอ แฟนเป็นเอาไปติดลูก
ลูก
ลูกมาติดทางผม
อ่าสลับกันเป็น
นะทำให้ใช่ครับก็คือเราเป็นอย่างนี้เนี่ยตลอดเวลาคือจะเข้าออกโรงพยาบาลหรือว่าตามคลินิกเนี่ย ตลอดระยะเวลาก่อนที่เรารู้จักบิมนะฮะประมาณเกือบ3
อืม
ปีเต็มๆซึ่งทางข้างๆบ้านเนี่ยเขาจะมองว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวคนป่วย
เออ
นะฮะ
อ่าฮะ
ก็เลยได้มามีผู้รู้ มีผู้มาแนะนำให้ทานบิมนะฮะซึ่งตอนนั้น
ครับ
ทางภรรยาเองเนี่ยนำบิมมาให้ทางผมเนี่ยทดลองทานซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาการของไซนัสเนี่ยมันไม่ได้อักเสบเพราะว่าไอไซนัสเนี่ยของผมเนี่ยจะเป็นในกรณีที่เป็นหวัดตอนช่วงเป็นเนี่ยก็จะอาการไซนัสก็จะเริ่มเข้ามาเป็นขึ้นมาตลอดนะ
อืม อืม ครับ
ก็ไปหาหมอหาอะไรนี่ก็หลายครั้งนะฮะ ก็เลยภรรยาก็เลยแนะนำให้มาทานบีมซึ่งตอนนั้นก็คือ ก็ยังไม่ได้เชื่อนะฮะว่าไม่รู้จักเลยว่าบิมคืออะไร
ยังไม่รู้จัก
ใช่ครับบิมคืออะไรแล้วก็
อืม
แฟนผมเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้มันคืออะไรแต่บอกว่าทานไปเถอะ
อ่าอ่า อ่าฮะ
ลองดู
อ่า
นะลองดูก็เลยทานเข้าไปนะทานเข้าไป
ทานยังไงฮะตอนนั้นสูตร
ก็ตอนนั้นคือสีเขียวนะสองแคปซูล
สีเขียว อ่าฮะ
นะพอทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็โอเคนอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าหลับดีหลับลึก
อืม อืม
ก็เลยดูเฮ้ยมันก็โอเคนะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ใช่ใช่ครับแต่ว่าพอตื่นเช้ามานี่รู้สึกโอ้โห หน้ามือหลังมือเลยฮะ
คือยังไงฮะ
คือตื่นเช้าขึ้นมานี่อาการแบบ คือเหมือน ตื่นขึ้นมาตกใจอ่ะแบบพูดเนี่ยเหมือนพูดไม่ถูกอ่ะเหมือนเด็กที่ไม่สบายแล้วมันหง่อมอะฮะมันเหมือนกับว่ามันมีน้ำมูกเนี่ยมาคั่ง
เต็มปากเต็มคอหมดเลย
ใช่เต็มอั้นเต็มไปหมดเลยฮะ
เออ
ก็เลยตกใจว่าเอ้ย
ไม่เคยเป็นมาก่อน
ใช่ก็เลยบอกคุณเอาอะไรมาให้ผมทานเนี่ย
อ่า
ก็เลยว่าเฮ้ย
ด่าเมียซะ
<laughs> ก็เลยบอก <coughs> ไม่ได้นะเพราะว่าคือจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องพวกอาหารเสริมเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่หลายๆบริษัทอยู่แล้วนะ
อ่า ครับอ่า
ก็เลยให้ทาง
ภรรยาว่าไงฮะ
ภรรยาก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นหยุดก่อน ก็คือก็เลยผมก็เลยบอกว่าให้ภรรยาเนี่ยให้มาถามทางท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นะฮะ
อ่า ครับ
ซึ่งอาจารย์ด็อกเตอร์ก็ให้คำวินิจฉัย ก็เป็นไปตามที่เป็นก็คือ
ที่พูดถึงอ่า
คาดว่า น่าจะเป็นไซนัสใช่ไหมนะฮะผมก็โอเคนะอาจารย์ก็วินิจฉัยได้ถูกต้องนะฮะแล้วก็เลยช่วงแต่ก็ก่อนช่วงที่เป็นครั้งแรกที่อาการ
อืม ครับ อืม
ที่ผมเล่าให้คุณต้นฟังนะแล้วก็คือสั่งน้ำมูกหรือว่า เขาเสลดหรืออะไรออกมาเนี่ย
อ่าฮะเสมหะที่ออกมา
มันจะเสมหะออกมาเนี่ยคือจะเขียวข้นเลยนะฮะ
อืม
เขียวข้นเลยแบบโอ้โหเป็นแบบตกใจอ่ะไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนใช่ครับ
คือรุนแรงมากอ่ะอ่า
คือตกใจมากว่าทำไมเราเป็นแบบนี้คือสั่งน้ำมูกออกมาเนี่ยมันก็จะมีเพื่อ เลือดเป็นเลือดฝอยเลือดไหลออกปนออกมาในนั้นด้วยนะฮะก็เลยตกใจมาก
ปนมาด้วย เออ
<laughs> ก็เลยต้องให้ทางแฟนเนี่ยปรึกษาทางอาจารย์นะฮะซึ่งหลังจากที่อาจารย์บอกว่าเอ้ยน่าจะเป็นไซนัสใช่ไหมก็ให้ทานต่อไปนะก็หลังจากนั้นก็ทานเช้า2เย็น2นะฮะก็ประมาณสัก
มาปรึกษา ไซนัส อืม
ประมาณ5วันได้ 5-6 วันได้นะฮะ
หลังจากวันนั้นไปอีก 5 วันนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับครับ คืออาการของน้ำมูกเนี่ยค่อยๆลดลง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 ไปเรื่อยๆจนประมาณ
อืม
5-6 วันเนี่ย เพิ่งอาการคลั่งต่างๆเนี่ยก็ไม่มีนะฮะ
อืมฮึ
ครับ
เริ่มดีขึ้น
ครับ
แล้วภรรยา
ครับ
กับลูกเป็นยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆก็เดี๋ยว คือจริงๆแล้วเนี่ยบิมเนี่ยคือ ตัวผมทานเป็นครอบครัวเลยนะฮะไม่ใช่ว่าจะทานเฉพาะในส่วนของผมเองซึ่งภรรยาเองเนี่ยได้ก็บีเหมือนกันนะฮะคืออาการต่างๆเนี่ยรุ่นก่อนเนี่ยที่เขาเป็นไมเกรนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เขาจะพยายามก่อนที่จะรู้จักบิมนะฮะก็คือ ผมจะต้องคอยนวดที่บริเวณห
อ่าอ่าฮะ
ลังศีรษะเขาประจำเขาบอกว่าไม่ไหวป
เมื่อยปวด
วดฮะปวดมากก็เลยเราก็พยายามช่วยบีบนวดบรรเทาเขาไปนะฮะก็อาการก็ไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นนะฮะก็แต่ระยะหลังที่มาทานบิมแล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม
ไม่ได้เป็นหมอนวดอีกเลย
อ๋อ
นะฮะ ก็ดีขึ้นนะฮะก็เรื่องอาการ
ภรรยาไม่ใช้บริการเลย
ใช่ครับใช่ครับก็คืออาการไม่ว่าจะเป็นไมเกรนหรือว่าเป็นต่อมทอนซิลนะฮะ
อืม
หายเลยนะฮะก็ไม่ได้เป็นอีกนะฮะ
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อ
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ทุกวันนี้บรรยากาศในครอบครัว
ครับ ก็ดีครับก็คือตอนนี้ถ้าถามว่าสะกดคำว่าหมอเนี่ยแทบไม่มีแล้วฮะ
โอ
ครับก็คือสะกดไม่ค่อยถูกนะฮะว่าหมอเนี่ยสะกดยังไงเพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็นลูกชายนะฮะลูกชายตอนนี้อายุ6
้อือฮะ อ่าฮะ
ขวบนะฮะ
ครับ
คือเขาทานบิมเนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่รู้จักบิมก็คือตอนประมาณอายุ3 ขวบนะฮะตอนนั้นก็คือ
อืม
เขาจะไม่สบายบ่อยมาก
3 ขวบ
ครับ
อือฮึ
ก็คือเขาเป็นตั้งแต่เกิดนะครับเป็น
อ่าอ่า
ภูมิแพ้แล้วก็ต่อมทอนซิลอักเสบซึ่ง ถ้าลูกชายเนี่ยเขาจะมีอาการแบบ เขาจะเป็นเยอะมากเวลาอ้าปากมาเนี่ยข้างในคอเขาเนี่ยจะมีหนองเป็นหนองเลยฮะเป็นหนองขึ้นมาซึ่งสงสารเขามากว่าเวลาเขาทานข้าวหรือว่าทานอะไรเนี่ยคือ
อืม
ทานไม่ได้เลย
อ๋อฮะ
นะฮะก็เลยต้องมาให้แนะนำคือภรรยาก็เลยเอาบิมเนี่ยมาให้น้องเขาทานด้วย
ทานยังไงฮะ
ก็คือถ้าเด็กแกะฮะ
แกะ แกะ
แกะแคปซูลออกแล้วก็
แล้วก็ผสมน้ำ
ผสมน้ำแล้วก็ใส่ ไอ
สลิง
ไม่ใช่ฮะเขาทานได้เขาทานได้ก็
ไอ อ๋อก็
คือใส่ไอ้หวานๆนะฮะไอ้ น้ำ
น้ำเชื่อม
ไอ้น้ำผึ้ง
อ๋อ
ผสมน้ำผึ้งนิดนึงฮะก็คนไปก็เขาก็ทานก็โอเคนะครับก็คือตอนนี้ก็คือเขาเนี่ย
อ่าฮะ
โรงพยาบาลหรือว่าอะไรเนี่ยคือไม่ได้เข้าเลยไม่ต้องใช้บริการเลย
ไม่ต้องไปใช้บ่อย อ่าอาจารย์ครับเด็กเด็กขนาด3
นะฮะ
ขวบก็รับประทานได้
ก็น่าจะรับประทานได้นะคะเพราะว่ามันก็คืออาหารน่ะนะคะ
ครับ อืม
ถ้าเด็กทาน มังคุดได้ใช่ไหมฮะทานถั่วเหลืองได้อะไรมันก็เหมือนผลไม้ทานธัญพืชนั่นแหละค่ะ
ครับ ก็เหมือนผลไม้ทั่วไป อืมก็อยู่ที่วิธีการรับประทาน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอย่างนี้ก็เป็นใช้การผสมน้ำผึ้งเอา
ค่ะ แล้วก็ปริมาณค่ะก็คือหมายความว่าถ้าเป็นเด็กก็ไม่ต้องใช้เยอะแบบผู้ใหญ่แค่นั้นเองค่ะ
อืม อืมอย่างกรณีของอาจารย์เชิญครับ
ครับคุณต้นเป็นคำถามที่ถามไปแล้วถ้าตอบไม่ถูกจะมีปัญหากับอย.ได้ เพราะว่าแคปซูลของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารระเบียบก็คือจะต้องมีฉลากติดไว้
ครับ กำกับ
หญิงมีครรภ์หรือเด็กห้ามใช้นะฮะแต่ถ้าเราลองดูว่าสิ่งที่เรานำมาใช้ใส่ในแคปซูลมันเป็นสิ่งที่เราได้มาจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบวบก
อืม ครับ
มันกินมาแล้วกี่ชั่วคนก็ไม่รู้อะนะเรามั่นใจว่าถึงความปลอดภัย
อืม
แล้วเราก็ทดสอบความปลอดภัยนี่โอ้ยจนทะลุปรุโปร่งแล้ว
ครับ
มันมั่นใจแน่นอน แคปซูลเราก็ยังต้องระบุไว้ข้างขวดอยู่ตามระเบียบของอย.มันเป็น
อืม ครับ
ระเบียบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ถ้าถามผมว่าถามอาจารย์นำไพว่าใช้ได้ไหมความมั่นใจเกี่ยวกับความปลอดภัยของสิ่งที่เราใส่เข้าไป
อืม
ทำให้เราบอกว่าได้ แต่อย่าไปออกอย.นะหรืออย.ฟังตรงนี้แล้วก็ขอให้ความเข้าใจตรงนี้นะเราตระหนักถึงข้อระเบียบตรงนี้นะครับแต่เรามั่นใจถึงความปลอดภัยตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ทีนี้ เกี่ยวกับที่หายไปนะที่อาการที่หายก็ลูกของคุณก็คงจะเกิดอาการภูมิแพ้นั่นแหละภูมิแพ้ธรรมดาแล้วคงจะเป็นภูมิแพ้ทั้งครอบครัวเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วผมคิดว่ามันส่วนหนึ่งก็อาจจะมีกรรมพันธุ์อยู่ด้วยหรือเปล่าถึงได้เป็นทั้งครอบครัวนะฮะ
ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจาก TH2 เนี่ยมันสูง
อืม
TH2 สูง แล้วเมื่อ TH2 สูงเราไปลด TH2 สูง TH2 ลงมา
ครับ
อาการภูมิแพ้มันก็จะหายไปหมดนะครับทีนี้ TH2 ซึ่งลดลงนะฮะก็เกิดขึ้นจากการที่เราสามารถเพิ่ม TH1 แล้วก็ T regulator ซึ่งเกิดขึ้นจากการใช้แคปซูลดังที่เห็นในกราฟสีเขียวนะครับนี่คือสภาพของคนปกตินะฮะคนที่กินปกติแล้วก็กินแคปซูล4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15 วันเราจะพบว่ามี TH1 เพิ่มขึ้นนะครับ TH1 เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ Treg เพิ่มสูงขึ้นทั้งสองตัวเนี่ย ในหลักภูมิคุ้มกันวิทยาก็คือตัวที่จะไปปรับระดับ TH2 ให้มันลงไปสู่ภาวะปกตินะครับในคนที่มีสูงอยู่ นะสูงอยู่คือควบคุมระดับ TH2 ไว้เมื่อ TH2 มันอยู่ปกติอาการเหล่านั้นก็หายไป
ครับ
นี่กรณีที่เรา มีอาการแพ้ภูมิหรือภูมิแพ้ แล้วใช้4แคปซูลไม่หาย ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะครับ เราทายได้เลยว่ามีอาการติดเชื้ออยู่ด้วย
อืม
มีอาการติดเชื้ออยู่ด้วย4 แคปซูลอาจจะไม่พอที่จะจัดการกับเชื้อนั้นภายใน1อาทิตย์นะฮะก็ทายไปเลยว่าไซนัสอักเสบตอนที่คุณภรรยาของเขามาหาผมเนี่ยพอว่า1อาทิตย์4แคปซูลแล้วบอกว่า
อืมฮึ
มันแย่ลง
ครับ
ผมก็เลยทายว่าสงสัยจะเป็นไซนัสอักเสบใช่ไหมครับผมตอบไปอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับครับครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็บอกเออจริงนะผมก็เลยบอกเออถ้าทานให้มันเยอะขึ้นนะหรือว่าทานต่อเนื่องไปเลย
ครับ อืม
ในประสบการณ์ของเรานะครับคนที่4แคปซูลเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลแล้วอาการภูมิแพ้ไม่หายหรือไม่ลดลงเนี่ย ให้เพิ่ม ก็ทายไปเลยว่าเป็นไซนัสอักเสบมีการติดเชื้ออยู่ภายใน โพรงจมูกของเรา
ครับ
6แคปซูลต่อวันภายใน 2-3 สัปดาห์
อืม
อาการจะดีขึ้น
อืม
นะครับอาการจะดีขึ้นแต่ถ้าใช้4แคปซูลมันก็จะยาวหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็จากการที่เรากิน6แคปซูลนะฮะเราขอให้ดูกราฟอีกที
อืม ครับ
นะดูกราฟนั่นอีกทีขอให้ดูกราฟที่ TH17 นะมีการเพิ่มขึ้นสูงมากเลย นะ TH17 เพิ่มขึ้น TH1 เพิ่มขึ้น ทั้งสองตัวเนี่ยในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืมฮึ
นะหรือ killer cell cytotoxic T cell ทั้งหลายแหล่ให้มีความสามารถจัดการกับ เชื้อแบคทีเรีย เชื้อราหรือไวรัส
อืม
ที่อยู่ในตัวเรา
อืมฮึ
นะเพราะฉะนั้นการเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวจัดการกับ สิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในโพรงจมูกของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นอาการก็จะดีขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
ครับ อืม ครับ
ยังทานกันต่อเนื่องทุกวันนะฮะก็คือตอนนี้เราครอบครัวเราเนี่ยเรามองว่าบิมเนี่ย
อ่าฮะ
เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้ว
ของครอบครัวไปแล้วอ่า
นะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็น คือสาเหตุที่เราไม่เป็นหวัดเป็นไม่สบายหรือว่าอะไรเนี้ยคือทุกวันเนี่ยเราจะทานกันทั้งครอบครัวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ไปโดนละอองฝนหรือว่าอาการเนี่ยดูไม่ค่อยดี
อืมอืม
อัดเลยสอง นะฮะอัดสองปรากฏว่า
อ่าฮะ
ไม่หวัดไม่ทันฮะเพราะว่าโดนบีมจัดการซะแล้ว
ครับ
นะฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเรื่องของความเป็นอยู่ที่อยู่รวมกันด้วยใช่ไหมฮะถ้าปกติแล้วต่างคนต่างอยู่คนละห้องโอกาสติดกันมันก็ไม่ค่อยมี
ครับผมครับ ครับผม
นะครับเป็นวิธีป้องกันอีกวิธีหนึ่งนะครับเอาละครับขอบคุณมากคร
ครับคัรับ
บ